มนุษย์นอกตัวในกลุ่มมนุษย์เรามาโดยตลอด หรือบางส่วนเชื่อว่า พวกเขามาเพื่อทำภารกิจบางอย่างแล้วก็จากพวกเราไป โดยทิ้งสัญลักษณ์บางอย่างเอาไว้เพื่อเตือนใจ อย่างเช่นกลุ่มหินสโตนเฮนจ์ที่ยังไม่มีใครไขปริศนาได้ว่าก้อนหินขนาดยักษ์เหล่านั้นมาจากไหน ใครเป็นคนทำหรือทำไปเพื่ออะไรเป็นต้น ส่วนฝ่ายคัดค้านพวกเขาไม่เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นสิ่งที่มีจริง พวกเขามีความเชื่อบางอย่าง พร้อมทั้งหาเหตุผลหักล้างกลุ่มที่สนับสนุนนั้นด้วย ตัวอย่างเช่น ภาพที่ถ่ายติด UFO ทั้งหลายก็จะมีการเอาภาพนั้นไปวิเคราะห์เพื่อหาความจริง ซึ่งหลายครั้งก็ยอมรับว่ากลุ่มนี้สามารถหักล้างได้ด้วยการบอกว่าเป็นภาพตัดต่อ หรือบางครั้งพวกเขามักจะอ้างว่าสิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่ UFO แต่เป็นอาวุธบนท้องฟ้า เป็นยานบิน ยานอวกาศที่เกิดจากการทดสอบอาวุธของทหารมากกว่า 2. พวกเขาเชื่อว่าหากมีสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกจริง ๆ เทคโนโลยีของโลกเราตอนนี้ก็พัฒนาไปมาก และจะต้องจับเขาลองอะไรได้บ้างแล้ว คำถาม